สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ เอกวีรศักดิ์ ล่าสุด ก็โพสต์นะครับว่ายอมยอมกราบอากาศแต่ละมื้อไผปรับตัวทันก็เก่งคักอยู่ดอก อาทิตย์หนึ่งมีทุกฤดูเอาโลด นะครับ เอาโลดเลย <laughs> อาทิตย์หนึ่งมีทุกฤดู ปรับไม่ทัน ปรับบ่ทันนะ ก็ จะบอกยังไงดีอะ แม่นคักหลาย <laughs> โอ้ย ตายตายตายนะ คืออากาศเนี่ย อ่า มันเป็นแบบนี้นะครับ มันจะปรับ เปลี่ยน ไปตามฤดูกาลของมัน แต่ช่วงนี้เนี่ย สภาพอากาศ มันจะค่อนข้างแปรปรวนนิดหน่อย ในเรื่องของ อากาศบอกเลยว่ามีร้อนร้อนหนาวหนาว แล้วก็บางที่มีฝนตก อย่างอุตรดิตถ์นะครับที่ผมอยู่อะ ช่วงเช้าจะค่อนข้างหนาว ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังหนาวอยู่ ไม่รู้ว่าจะหมดฤดูหนาวหรือยังนะ ตาม ปกติแล้วเนี่ย ก็จะเข้าสู่ช่วง อ่า ฤดูร้อนใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่ แต่จะไปร้อนอีกทีก็คือช่วงเที่ยง แต่ถามว่าร้อนมากไหม ก็ไม่ได้ร้อนมาก มันจะเป็นร้อนแบบ ร้อนลม ลม พัดมาร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ค่อยๆหายไป หายไปในช่วงหลังบ่ายสามจะเป็นอากาศปกติ นะครับ ทีนี้ ไอ้เรื่องอากาศแปรปรวนเนี่ย ปัญหาตามมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ พอปัญหา สุขภาพเข้ามาเนี่ย เราก็ต้องปรับ นะครับ ปรับร่างกายโดยการ ทานยา เข้าไปเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง เพราะว่า บางท่านมีสุขภาพร่างกายที่ ไม่ค่อยดีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของภูมิต้านทานด้วยอะไรด้วย เพราะว่าปรับสภาพ อากาศไม่ทันนะ เลยทำให้ส่งผลทำให้คนเนี่ย ไม่ค่อยดีกันเยอะในเรื่องของสุขภาพนะครับ มันมีเรื่องของลมฮ้อนนะครับ ลมฮ้อน แล้วก็มีเรื่องของอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปโดยตลอดเวลานะ อาทิตย์หนึ่งก็จะเปลี่ยนแปลงสัก อ่า สามวัน สี่วันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวร้อนมั่ง เดี๋ยวหนาวมั่ง เดี๋ยวฝนตกบ้าง นะครับ จริงๆอากาศเปลี่ยนเนี่ย ต้องดูแลตัวเองนะ ต้องให้ทันกับสภาพอากาศ ต้องปรับตัวให้ได้ ต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของร่างกายนะครับ พยายามกินน้ำอุ่นเยอะๆ แล้วก็พยายามกินแบรนด์นะครับ แบรนด์เนี่ยจะช่วยเรื่องของสมอง แล้วก็ปรับสมดุลของร่างกายด้วย แต่อากาศแปรปรวนเนี่ย อารมณ์คนก็ต้องอย่าแปรปรวนตามนะครับ <laughs> บางครั้ง <laughs> ต้องใจเย็นๆนะ เพราะว่าเราเนี่ยทำอาชีพหมอลำด้วยนะ อาชีพหมอลำคืออาชีพที่มีศักดิ์ศรี มีเกียรติของมันนะครับ เป็นอาชีพที่สุจริต แล้วก็เป็นอาชีพที่ทำให้ทุกคนมีความสุข ใครที่ไปดูหมอลำ ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามีความสุขแล้วก็ชอบ เพราะว่าหมอลำเนี่ยสามารถทำให้คนดูจากที่เคยเศร้าๆ มีความสุขได้นะครับ แต่เข้าไปดูก็จะมีหนาวๆหน่อยช่วงนี้เนาะ อากาศหนาวๆเย็นๆหน่อย ก็ต้องอ่า safety กันบ้างนะครับ มันก็แล้วแต่สุขภาพของคนเนาะ บางคนก็ทนหนาวได้ บางคนก็บอกว่าร้อนนะครับ ก็แล้วแต่ว่ากันไป แต่ช่วงเช้าๆเนี่ยแถวอุตรดิตถ์ที่บ้านแอดอยู่เนี่ย คือหนาวมากๆในช่วงเช้านะครับ มันจะไปร้อนอีกทีก็ช่วงเที่ยง แต่มันก็ไม่ได้ร้อนมากมาย มันเป็นลมร้อนเฉยๆ มาแป๊บเดียวแล้วก็ผ่านไป แล้วพอหลังบ่ายสามก็จะกลายเป็นอากาศปกตินะครับ บางทีอ่าก็จะมีฝนตกบ้างในช่วงช่วงเย็น เออ ตามไม่ทันเหมือนกันนะ ก็เหมือนกับที่เอกวีรศักดิ์เขาบอกแหละ บางทีตามไม่ทันเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับสำหรับอากาศนะ แต่ละมื้อคือไผปรับตัวทันก็เก่งคักอยู่ดอกนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เอกวีรศักดิ์ของเราแล้วกันนะ แล้วก็รวมถึงทีมงานเสียงวิหคทุกๆท่านและมิตรรักแฟนเพลงด้วยที่เข้าไปชมงานนะครับ ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะ ยิ่งๆขึ้นไปกันทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ